สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ น้องฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเป็นห้องของคอนโดเอสตานะคะ อยู่ชั้นบนสุดของตึกค่ะ อยู่ชั้น 8 ค่ะ เลขที่ห้องสวยด้วยค่ะ 144 ค่ะ ห้องนี้นะคะแบ่งออกเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ ที่น้องฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ คือการแบ่งสัดส่วนของห้องนอนได้ลงตัวมากๆเลยค่ะ ห้องนอน 2 ห้องนอนเนี่ยนะคะ ไม่ติดกันนะคะ มีห้องนั่งเล่นนะคะคั่นอยู่ตรงกลางนะคะทำให้เวลาที่เราพักผ่อนเนี่ยเราได้อารมณ์ความเป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะเรียกได้ว่ากระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ตามน้องฟ้ามาชมห้องกันเลยค่ะเชิญ ห้องนี้มีขนาด 31 ตารางเมตรค่ะ อยู่ชั้น 8 ค่ะ ห้องเลขที่ 144 ค่ะ ห้องนี้แบ่งออกเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆค่ะ เรียกได้ว่ากระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาชมห้องกันนะคะ เริ่มจากห้องนั่งเล่นกันเลยค่ะ ห้องนั่งเล่นมีโซฟาขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยนะคะ และยังมีส่วนของแอร์ให้ค่ะ 1 ตัวค่ะ ถัดมานะคะเป็นทีวีค่ะ ทีวีขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีส่วนของชั้นวางทีวีเอาไว้สำหรับวางของได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นผ้าม่าน 2 ชิ้นนะคะ ฝั่งนี้นะคะอยู่ติดกับตึกนะคะ ซึ่งเป็นคอนโดเอสต้าคอนโดเดียวกันนะคะ แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ชั้นนี้นะคะอยู่ชั้น 8 นะคะ เป็นชั้นบนสุดนะคะของตึกนะคะถัดมานะคะภายในห้องนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เตาไมโครเวฟนะคะมีให้1อันนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบอุ่นอาหารทำอาหารนะคะ เรามีตู้เย็นขนาดใหญ่ให้ด้วยค่ะ 2 ประตูแบบนี้นะคะ ซิงค์ล้างจานค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ชั้นวางของค่ะ ตู้เก็บของขนาดใหญ่เลยค่ะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างมีให้นะคะ ถัดมานะคะประตูนะคะเป็นแบบ Digita ล็อกค่ะ ข้างๆสวิตช์ไฟตรงนี้นะคะ จะเป็น ชุดเครื่องเสียงลำโพงบลูทูธสามารถเปิด AM FM นะคะ บลูทูธ YouTube ได้นะคะ ว้าว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อันนี้เฉพาะห้องนั่งเล่นนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะพาชมห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นห้องที่น้องฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ห้องนอนค่ะ ความพิเศษของเขาคือห้องนอนทั้ง 2 ห้องไม่ติดกันค่ะนี่ค่ะ ห้องแรกอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ห้องที่ 2 อยู่ฝั่งนี้ค่ะทำให้เวลาที่เรานะคะพักผ่อนนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะหารกันกับเพื่อนคนละ1ห้องนะคะ เวลาที่เรานอนนี่ก็จะได้ บรรยากาศความเป็นส่วนตัวส่วนตัวค่ะ เชิญชมห้องแรกกันเลยค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ ภายในห้องนี้ก็จะมีแอร์ให้นะคะ เริ่มจากแอร์เลยค่ะ 1 ตัวค่ะ ชุดเครื่องเสียงลำโพงบลูทูธเวลาที่เราบลูทูธเปิดเพลงนะคะ ห้องนี้นะคะสามารถฟังได้ค่ะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของชุดเครื่องนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีชุดเครื่องนอนให้นะคะ ครบครันนะคะ มีโต๊ะนะคะให้นะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ใหม่ๆให้แบบนี้เลยนะคะ 2 ตัวค่ะ ฟ้าพาดูที่นอนค่ะ เตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ และยังมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ค่ะ 1 ตู้ค่ะ น้องฟ้าพาชมบรรยากาศภายในห้องนะคะ ตรงหัวเตียงนะคะ สามารถ เสียบปลั๊กไฟด้วยค่ะ มีช่องเสียบปลั๊กไฟค่ะ เชิญชมบรรยากาศเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่มีระเบียงนะคะ สามารถเปิดนะคะ รับลมข้างนอกได้ค่ะ น้องฟ้าเปิดให้ดูค่ะ เอาราวตากผ้ามา วางตรงนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้แขวนผ้านะคะห้องนี้นะคะ อยู่ชั้นบนสุดค่ะ มีก๊อกน้ำให้ด้วยนะคะ ชั้นนี้นะคะ มีก๊อกน้ำให้ด้วยนะคะ มองลงไปเห็นวิวด้านล่างค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาชมนะคะ ว้าว ด้านล่างนะคะ จะเป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ เป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ ฝั่งตรงข้ามนี้คือตึกเดียวกันนะคะ ของเอสตาเหมือนกันค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ แอร์ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ประตูกระจกเป็นบานสไลด์นะคะ น้องฟ้าปิดให้ดู ประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ มีผ้าม่านให้ด้วยนะคะผ้าม่านกันแสงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับห้องนี้ สวยมากๆ โดนใจมากๆเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาชมอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกันค่ะ ห้องนี้จะอยู่ติดกับห้องน้ำนะคะ น้องฟ้าให้ดูบรรยากาศนิดนึง อยู่ติดกับห้องน้ำแบบนี้นะคะ เดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกสบายเลยค่ะ เชิญชมห้องเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ เตียงห้องนี้มีขนาด 3 ฟุตกว่าๆค่ะ ฟ้าพาชมบรรยากาศภายในห้องกันนะคะ มีตู้ค่ะ ตู้เสื้อผ้า ขนาดใหญ่ให้ค่ะ ห้องนี้นะคะ มีแอร์นะคะ 1 ตัวค่ะ ที่เสียบปลั๊กไฟค่ะ มีผ้าม่านให้1ชิ้นนะคะ ห้องนี้ กระจกเปิดได้นะคะ เปิดรับลมรับแสงข้างนอกได้ค่ะ ห้องนี้ กว้างน่าอยู่ไม่แพ้อีกห้องหนึ่งเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ เอาไว้สำหรับให้ลูกๆอยู่นะคะ ได้เลยนะคะ ห้องนี้นอนได้1ท่านค่ะ เตียงขนาด3ฟุตกว่าค่ะ บรรยากาศค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาชมห้องน้ำต่อเลยค่ะ ที่ติดกับห้องนอนเล็กนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ชักโครกจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างหน้าค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีกระจกกั้นให้ค่ะ กันน้ำกระเด็นค่ะ มีราวตากผ้าให้ด้วยค่ะ กระจกบานใหญ่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะห้อง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ ห้องสวยๆนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะห้องนอนไม่ติดกันนะคะ มีห้องนั่งเล่นอยู่ตรงกลางนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ วิวสวยๆสูงๆแบบนี้นะคะ น้องฟ้าแนะนำเป็นห้องนี้เลยค่ะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูห้องจริงนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะทิ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ลิงก์ไลน์นะคะหรือ inbox เข้ามาสอบถามทางเพจก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้น้องฟ้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ